สวัสดีจ้า ย่าก็มาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้น้องปาล์มกับปู มาเฮ็ดความสะอาดร่อง ร่องกระเบื้อง เฮ็ดให้มันเพราะว่าก็แต่เฮ็ดมาอันบ้านไว้อันบ่ทันได้เฮ็ดร่องกระเบื้องบ่ทันได้เฮ็ดความสะอาดร่องกระเบื้องอยู่ก็เลยพากัน ให้เฮ็ดไป เก็บ เก็บความสะอาดแล้วค่ะเก็บความสะอาดเตรียมพร้อม เอาไว้ถ้าขึ้นเฮือนมาลอกปอกแป๊กก่อนสิเฮ็ดมาลอกปอกแป๊ก แต่ก็บ่ทันได้ขึ้นเดี๋ยวนี้ดอก สัวสิเก็บความ สะอาดแล้วหมดหลังเนาะพี่น้องจักยามใดดอก หาโมงเช้าก็ยัง หาโมงเช้าก็ยังอัน หนาว หนาวอยู่พี่น้อง หาโมงเช้าก็ยังหนาวอยู่ มีแดง มันมีตัง มีแดง <laughs> ย่าบ่อาบน้ำให้ อาบให้ก็ออกมาเกือกขี้ดินคือเก่า เฮ็ดหยังปู
ขัดร่องนี่ร่องยาง ร่องยาง
ไปเอาคู่มาเฮ็ดดีๆแน่เอาจุ่มจุ่มจุ่มเฮ็ดดีๆกันเอาผ้ามาเซ็ดเซ็ดไปพร้อมตัวมันจังสิสะอาด เฮ็ดเป็นไส้มันกระดำอีกคือเก่าตัว ไปเอาคู่ใส่น้ำมาแล้วก็ จุ่มเซ็ดไปน้ำ เช็ดไปสักก้อนเห็นว่าก็ได้
ผู้เขาไปถูข้างใน
มึงไหน
ผู้เขามีแต่หรือเปล่า
ไม่เห็นอีหยัง
ทำได้มันเห็นของเราเพื่อน
ไปเอา อันสีฟ้าไว้ก่อน น้ำสีฟ้า พ่อเอาอันนี้ไปนะ
ไปเลย
เออนั่นแหละ ตัด
อันนี้ไปนะ
อันนี้ตัด
นี่เป็นอีก
คุณอันนั้นคุณอันนี้อันยังยาเสียกระจกได้ตรงนี้ มันจะตัดพื้นตรงนี้
แม่เนี่ยไหนเอาไปเช็ด
หามีดหามีดข้างนอกบาดพูดเห็นว่า เลาะโต๊ะ
มมี
นี่นะ
มี
มีน้อยเหรอไม่เอา
เอามาดูหน่อย ทำถูก
ปลาไม่แล้วก็สิบแผ่นเอง
เสียงเอียงว่ะดิ
โอ้ย ขานั่งอยู่เลย
กันได้ไงรู้กันได้ไงอันเป็นกระจก มันตัดพื้น นี่ นี่ว่า
เออ
มันกรอบมันกรอบเห็นบ่มันกรอบมันสิ นี่มันกรอบมันสิ
แม่นี่ได้ปะ
โอ้ย
เอออีหลานมันเรียกจะเสียงก่อน นี่นี่อะไร นี่ ที่กรอบกรอบ
แต่ละข้าวแต่ละ
มันบ่
แต่
ข้าว
ออก
แต่จริงๆก็ต้องมีน้ำมันจะค่อยกัดออกแล้ว
เอาอันนี้ออกเลยแม่
นี่
นี่
นั่นที่ได้บาดไปหนาไปหนาไปเลย
จังไหน
นี่ เจ็บมันบอกมันนี่นี่เห็นป่ะลองเดี๋ยวใส่น้ำเจ็ดคัด ไปเอาสำลีให้เพื่อไปก็
นี่เลย
อืม
มันก็เปียก
เปียกยอดน้ำใส่กับเฮ็ดไปก็
อันนี้คือน้ำยังใช่ปะ
แล่นเข้าไปข้าวเดียวก็ออกมาละปูนาว
โอ้ยเย็นเฮ้ย
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหรอกพี่น้องมาอัปเดตให้เบิ่ง ซื่อๆว่าน้องปามเฮ็ดเวียก กับปู เสร็จความสะอาดเฮือนแล้วมื้อนี้เฮ็ดเป็นอาทิตย์พุ่นละ มื้ออื่นพ่อปอก็ขึ้นมา เสร็จน้ำนอกแล้วเสร็จน้ำนอกพวกเคลียร์ทั้งนอกแล้ว สวัสดีค่ะ